สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่บ้านบ้านๆค่ะ วันนี้นะคะแม่บ้านพาเพื่อนๆมานี่เลยนะคะย้ายหน่อแดงอินโดนะคะเพื่อนๆเนาะมาแยกหน่อนะคะแยกหน่อแดงอินโดนี่เลย เดี๋ยวให้ชมที่โคนต้นนะคะเนาะ ขนาดของต้นเขาก็ใหญ่พอสมควรค่ะเพื่อนๆดูอ่าอันนี้ก็คืออีกหน่อหนึ่งนะคะแม่บ้านคิดว่าเดี๋ยวเราอ่ะจะแยกเพราะว่าเพื่อที่จะให้อีกต้นหนึ่งของเขาเนี่ย สมบูรณ์ค่ะนี่ อันนี้ให้ชมต้นแม่นะคะเพื่อนๆต้นแม่เขานี่แบบสวยระยิบระยับวิบวับวิบวับอย่างนี้เลย สีเขียวๆอ่ะสะท้อนแสงสวยๆวิบวับแบบนี้เลยเพื่อนๆดู โหนี่ค่ะให้เพื่อนๆดู สวยไหมคะเพื่อนๆนี่ สวยไหม สวยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆดูดิ โอ้โหสวยมาก สวยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะเอ่อตอนนี้หน่อที่เราจะแยกนะคะตอนนี้เขามีจำนวนใบทั้งหมดนะคะเพื่อนๆเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าใบนะคะห้าใบกับอีกหนึ่งหลอดนะคะ นี่ค่ะ คุณพ่อบ้านเขากำลังจะแยกนะคะ ก็มีมีดคมๆนะคะเพื่อนๆเตรียมมีดคมๆมาไว้ เนาะ แล้วก็นี่เลย นี่เลยค่ะคุณพ่อบ้านเขาก็ กำลัง นี่ค่ะ แล้วก็เอาสายยางฉีดน้ำออกนะคะระหว่างรอยต่อ ต้นเขากับต้นแม่ค่ะเพื่อนๆนี่ ต้องเห็นรอยต่อแล้วเราก็ตัดตรงรอยต่อ
เขามีหน่อแล้วนะ
มีแล้วจริงเหรอ
อืม
อู้มีหนึ่งตาหน่อค่ะเพื่อนๆเนาะ
เอาให้โผล่ขึ้นมาก่อนนะ
รอให้โผล่ใช่ไหมเขาแยกเนาะ
อืม
อ่าโอเคค่ะ
ตาหน่อแล้วเนี่ย หรือว่าจะแยกเลย
อุ้ยแต่ตาหน่อเขาจะยุบไปไหมรอก่อนให้ห้อยหน่อแข็งแรงแล้วเราออกมาลบตาหน่อ
เอาไว้ก่อนเดี๋ยวเขาแยกแล้วกัน
โอเค อืมโอเคค่ะ ปิดไปก่อนอ่ะโอเค สรุปวันนี้เราจะไม่ได้แยกนะคะเพื่อนๆพอดีแม่บ้านเห็นตาหน่อของเขาแม่บ้านกลัวแบบว่าเดี๋ยวเราแยกออกมาเดี๋ยวตาหน่อเขาอาจจะรีบหรือว่ายุบไปอะไรเงี้ยเดี๋ยวให้เขาอยู่อยู่กับตัวต้นแม่เขาก่อนเนาะเพราะว่าเขาก็จะมีอาหารจากต้นแม่ นะคะเขาก็จะมีอาหารจากต้นแม่อะไรอย่างเงี้ยมาเนาะเพื่อนๆเนาะให้เขาแข็งแรงเติบโตขึ้นมาก่อนแทงตาหน่อออกมาก่อนเดี๋ยวเราค่อยย้ายทีเดียวเนาะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ก็คงจะพามาชมความงามของ น้องแดงอินโดนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ โอ้ต้นนี้มาปุ๊บแล้วเขามีมีหนึ่งตาหน่อแล้วนี่ค่ะเพื่อนๆเขาก็มี ต้นหนึ่งหน่อหนึ่งทางนี้นี่ค่ะทางทางนี้เขามีอีกหน่อหนึ่งนะเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยดูดิ นี่ค่ะ โอเคค่ะ <laughs> โอเคค่ะหวังว่าเพื่อนๆคนที่รักและก็ชื่นชอบต้นแดงอินโดนะคะ จะชอบนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามขอบคุณมากที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ